ขณะนี้ มีการมาอุ่นเครื่องที่สนามแจ่มจันทร์นะครับ อันนี้คือเบอร์สิบเจ็ดครับเบอร์สิบเจ็ดมานี่สัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์หน่อยไปนึง มา แป๊บนึง
เอาเอาเอาคนอื่นไปก่อนเอาแฟมก่อนก็ได้
อ่า
เอาเอาเอายามก่อนยามก่อนลูกละแปด
อะไรกัน อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไม่มีอะไรครับ
ฮะ อันนี้คือบรรยากาศในสนาม กำลังวอร์มครับ
ตอนนี้น่าจะเล่น
อันนี้มาอุ่นเครื่องกับเจ้าภาพ
ใช่เจ้าภาพเหรอพ่อพี่
เจ้าภาพ
ใช่เหรอ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรอันนี้เบอร์อะไรครับเบอร์สามใช่ไหม
เบอร์สามครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเอาชื่อเล่นเอาชื่อจริงครับ
ชื่อเล่นก็ได้อะ
ชื่อบอลครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
ได้หมดครับแบ็คซ้ายแบ็คขวา
โอเค
เอ้ยไม่ใช่แบ็คซ้ายกลางซ้ายครับ
อันนี้น้องชื่ออะไร
ชื่อยักษ์ครับ
ยักษ์โอเคยักษ์ตำแหน่งตำแหน่งอะไร
เอ่อซ้ายครับ
ซ้ายโอเค
หน้าซ้ายครับ
หน้าซ้าย อันนี้หนูชื่ออะไรหนู
ลีโอครับ
ลีโอครับลีโอนี่คือลีโอครับ ตำแหน่งอะไรเล่นตำแหน่งอะไร ยังไม่รู้เลย <laughs> อ่าหนูชื่ออะไร
ไทม์ครับ
ไทม์ครับน้องไทม์นะ อันนี้คือน้องไทม์ โหอันนี้อากาศแจ่มใสมากเลย อันนี้อันนี้ไม่ต้องถามครับนี่คือออตตี้ตำแหน่งประตู อยู่กันมานาน อันนั้นน้องฟิล์ม ใช่น้องฟิล์มมั้ยนะ อ่าน้องฟิล์ม นี่โค้ชเรานะครับโค้ชดูแลรุ่น ยู สิบสาม อันนี้อันนี้โค้ช พ่อโฟกนะครับ อันนี้ก็พีรวัตรครับกับ บีม ครับ ได้ได้ครับ
ไปขวาดิ ครบแล้วสิบแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรนะเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดชื่ออะไร
ชื่อคนครับ
ชื่อคน
เท้า
นี่สปายครับ
เออข้างนี้
รูปหล่อประจำลงทีม อันนี้แฟ้ม
อีกอีก
กองกลาง
เดินแล้วไปแล้ว เก้า
อันนี้ขนุนครับหนุน เล่นได้ทุกตำแหน่ง อันนี้น้องโฟกครับน้องโฟก
ง่ายแล้ว
กับน้องอาร์ม ตำแหน่งกลางรับ กับริมเส้นตัวจีแล้ว
รู้ได้ไง
เดาเอา มีนับมีตำแหน่งเดียวแล้วอาร์มเนี่ยดีสุดแล้วเล่นกลาง
รู้ได้ไง
หลังเท้าดิหลังเท้า
รู้จะแปดคนตี
มาแล้วครับตัวจี๊ดเรา เอ้ยเราชื่ออะไร รายงานตัวหน่อยดิชื่ออะไร ฮะชื่อ
ไม่บอก
ฮะไม่บอก เล่นตำแหน่งอะไรเราจะเล่นตำแหน่งอะไร ฮะ
กองเชียร์ครับ
กองเชียร์เงยหน้าเลยดิเงยหน้าเลยเออ
เป็นตากล้องให้ด้วยนะ
อ่า
ถ่ายรูปให้ด้วย
เดี๋ยวถ่ายทุกคนเลยวันนี้ครับอันนี้บรรยากาศ ซ้อมก่อนที่จะลงสนามนะครับ
บอกว่าลงสนามแล้ว
อันนี้อันนี้เนี่ยเดี๋ยว อันนี้ ชื่ออะไรเราชื่ออะไรรายงานตัวดิ
ตูนครับ
ชื่อตูนนะครับ ตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้าย
เดินไปไหนอ่ะ
อ่ะสิบละ
เท่าไหร่ละเก้า
ผมเปียกฉ่ำเลย